เอาละครับ ในเกมนี้บอกได้เลยนะครับว่าไม่ง่ายจริง ๆ ครับ แต่หนุ่มๆของเรานั้นก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะโพสท่ากันสุดๆครับ มาดูกันต่อว่าวันนี้ทีมไหนจะชนะเกมนี้ไปครับ
มันยากตรงตอนนี้มันเมื่อยขาแล้วพี่ มันมันไม่มีแรง
คืออย่างงี้
ต่อให้พวกพี่เขาเนี่ยถ่ายกันได้เนี่ยเขายังมีเชือกอยู่ คือยังไงยังไงก็แพ้
อ่า
เพราะว่ามันมีเชือก
กรรมการที่ตัดสินเนี่ยเป็นระดับเอ่อ
โคลัมเบียพิกเจอร์อ่า
คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาต้องดูออกว่าเฮ้ยอันไหนดูช่ำอันไหนดูยังฝึกหัด
กรณีเดียวที่เขาจะชนะเราได้คือเขาต้อง Photoshop เชือกออก คือเขาไม่มีทางชนะเรา
ไม่ทัน
ได้
เพราะว่าผมกับภูเนี่ยเอาจริงๆจริงๆทีมทีมเราเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเก่งสามคนนะจริงๆมีมีพลด้วย
จริง
ได้
นี่คือพวกเรานี่โยนบอร์ดกระโดดลงได้เลย
จริงๆมี
โยนบอร์ดกระโดดลงได้เลย
จริงๆมีพลด้วยที่เก่งแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเสียสละ
เออ
ไม่พวกคุณไปโชว์เทคนิคได้เต็มที่เลย
เสียสละ ได้
ได้ ก็คืออันนี้คือตากล้องเป็นคือเขาเรียกว่าตากล้องเนี่ยมี
เดี๋ยวตากล้อง มีมี skill
มีมีเทคนิคแล้วคือจะรู้จะรู้ว่าตรงไหนอ่า
มีเทคนิคแล้วว่ารู้ว่าคุณจะซ้ายขวายังไงผมรู้หมดละ
เฮ้ย มาว่ะเออเออ
เฮ้ยพี่สายได้อยู่ปล่อยเชือกได้สามวิ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
คือจริงๆอะถามว่ามันยากไหมคือผมว่ามันต้องมันต้องเรื่อยๆ
มันคือถ้ามันจับจุดได้อะ
มันมันต้องค่อยๆก่อนมันต้องค่อยๆ
จับจุดได้มันจะได้เลยเว้ย
คือแรกๆอะล้มทุกคน
เออ
อ่ะแรกๆล้มทุกคนแต่พอทำสักสิบรอบอาจจะเริ่มยืนได้
อ่า อ่ามา
แต่ผมรอบแรกผมก็ทำได้นะ
ชินหน่อย
อ่าอ่าเริ่มรอบแรกได้เลย
รอบแรกผมทำได้เลย
แต่พี่สายลับนี่ยังยืนไม่ได้นะ
เห็นไหม คือไม่ไอ้เบนซ์อ่ะเรียนก่อนผมนะ
เดินก่อน
เรียนก่อนตอนเนี้ยมันยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้
เขาดาวสิบวิเขาดาวสิบวิ
ไปสิบวิละ
เขาดาวสิบ
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
หมดเวลา
ไปเลย
ตั้งแต่เริ่มยันหมดเวลาเขาก็ยังอยู่ที่เดิม
หมดเวลาครับหมดเวลา
บายบาย รู้แล้ววันนี้ใครที่โหล
ลูกผมไม่ธรรมดา ลูกคุณเป็นไงบ้าง บอกเลยว่าลูกผมออร์แกนิก
ได้เอาได้เอา
สาม
สอง
สองหนึ่งเริ่มเลยครับ
หนึ่งเริ่มจับเวลา
ทีมสุดท้ายของเราครับ ส่งภูแล้วก็ไมเคิลมานั่นเองครับแหมก่อนหน้านี้ดูมีการวางแผนกันไว้เยอะมากนะครับ มาดูกันต่อดีกว่าว่าภาพจะออกมาเป็นแบบไหนครับเนี่ย
โอ้ยนี่กอบท่าปะเนี่ยกอบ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 
อ้าวยังไงล่ะครับเนี่ยทีมนี้เพื่อนๆโวยวายกันใหญ่เลยครับ
กอบท่ากอบท่า
<laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าแบ่งท่ากันไปแบบขำๆ มาดูไมเคิลกันบ้างดีกว่า ดูท่าจะตั้งใจสุดๆเลยนะครับ เอาฝั่งภูก็ไม่ธรรมดาทรงตัวได้ดีมาก
ไหนนี่ไม่ได้ กอบอ่ะขี้กอบอ่ะทีมนี้อ่ะ
อันนั้นไม่เรียกเซิร์ฟป่ะอันนั้นเรียกนั่งนะ
ทีมนี้เขากอบอ่ะ
โอ้ยไมเคิลทำไมล้มไปแบบนั้นล่ะครับเนี่ยโอ้ยไมเคิลกางเกงกางเกงดึงขึ้นมาก่อนกระแสน้ำแรงขึ้นจะหลุดแล้วโอ้ยดูท่าจะเหมือนว่าตอนนี้คลื่นจะมาแรงเป็นพิเศษนะครับจนเจ้าหน้าที่ต้องวิ่งไปปิดเครื่องก่อนนะครับส่วนหนุ่มไมเคิลของเราถลายไปตรงโน้นแล้วโอ้โหเพื่อนๆแซวกันใหญ่ครับแล้วก็รีบดึงกางเกงขึ้นมาก่อนนะครับโอ้ยยังยืนยิ้มอยู่อีกโว้ยพ่อเจ้าแสบพวกนี้ขำเพื่อนกันใหญ่เลยครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้นะครับหนุ่มๆทีมนี้ก็รีบมาดูรูปกันใหญ่เลยครับว่าที่ถ่ายไปเนี่ยจะส่งภาพไหนมาแข่งกันดีน่าจะรูปดีๆเพียบเลยนะครับเนี่ยรอลุ้นรอลุ้นครับ
พี่ยอมแล้วพี่เคิล
แต่วิดีโอน่าถ่าย
เครื่องพัง เฮ้ยนั่งที่นั่งก็เปรียวนะ นั่งแอคกันอ่ะ
ตูดไมเคิลชนะแน่นอน
ผมสู้แรงขึ้นไม่ไหว มันมันคาผมหมุนหมุนติ้วเลย
เรียกว่าสูตรแห่งไมเคิลพูดเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคัดรูปแล้วก็เดี๋ยวไปเราไปประกาศไปหาผู้ชนะกันที่ร้านอาหารริมทะเล
ไม่แต่
ตอนนี้ให้ให้พักก่อน
ไม่แต่คุณต้องต้องยอมรับนะว่ากรรมการเนี่ยคือคนของที่นี่นะไม่ใช่คนของเราเองนะ คุณจะเอารูปนั้นให้กรรมการดูก็แล้วแต่นะ คุณต้องยอมรับให้ได้นะ
ไม่แล้วออกสู่สายตาประชาชนด้วย
แล้วแล้วคือส่งต่อฉายขึ้นจอพี่เห็นจอปะ
จอไม่เป็นไร
เอาขึ้นจอเลย
ขึ้นจอไอจอจอตรงขึ้น
จอนั่งเลือกไม่ฟังก่อน คือต่อให้จะเป็นคนของเราเนี่ยกูก็ไม่ส่งรูปนะ ได้ถ่ายติดไหมเนี่ย
ลองลองดูไอ้ คือรีอยู่ฝั่งคุณไง ผมได้แค่แวบ
ลบลบทิ้ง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 เอาไปมันมีท่าเท่ๆเยอะแยะเลยไอ้ตัวไอ้ท่านั้นก็ลบไปไปงั้นถ้าเราไปกินอาหารกันริมทะเลกันครับ
ตอนนี้นะครับแต่ละทีมก็กำลังเครียดกันเลยครับว่าจะส่งรูปไหนมาแข่งกับทีมอื่นดีนะครับและต้องเป็นรูปที่เท่สุดๆนะครับอยากจะเห็นแล้วครับว่ารูปไหนท่าไหนออกมาเป็นยังไงกันบ้าง
ต้องบอกว่าจากที่เราเนี่ยได้ทำการแข่งมิตรรักนักโพสไปเมื่อสักครู่นะครับผมคือคือต้องบอกก่อนว่าอย่างที่ได้พูดไปว่าทีมของพี่นัทเนี่ยเขาค่อนข้างลอยลำอยู่แล้ว ฉะนั้นทีมที่มันจะมาตัดสินกันเนี่ยมันคือทีมคุณกับทีมผมคือถ้าเกิดว่าทีมของคุณพี่นัทท๊อปเทนเนี่ยชนะอีกเนี่ยคือคุณก็เอา เอาถ้วยไปเลย
มาอยากรู้แล้ว
อยากทราบแล้วอยากทราบผลแล้ว
จริง
เดี๋ยวเรามาดูรูปกันนะคะโอ้โห
อันนี้ทุ่มเท
ทุ่มเทมาก
ดูดิ
ดูก่อน
ดูหน้าดูหน้า
เต็มที่เต็มที่ ไปต่อนะคะ
โอ้ยมารยาทดีมารยาทดี
มารยาทไทยมารยาทไทยมารยาทไทยอ๋ออันนี้แบบว่าสบายสบายชิวๆท่าสวยท่าสวยท่าสวยไปต่อนะคะ นี่โอ้โห ล้มสวย อันนี้
เอ้ยนี่ก็ดี
buddy สุด buddy สุด
อ่านี่ buddy สุด
องค์ประกอบภาพทุกอย่างได้ พร้อมหรือยังคะ ไปกันต่อ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
โอ้โหอันนี้ใช้เดี่ยว
อ่าฉายเดียว
อันนี้ใช้เดี่ยวใช้เดี่ยวใช้เดี่ยวเก่งมากเก่งมาก
ดูยืนได้แล้วอะ
อันนี้เริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว ถ้าอีกนิดนึงน่าจะเป็นโปรแล้ว เนาะเดี๋ยวเรามาตัดสินกันนะคะ
ซูมเอาซูมเอาก่อน
เดี๋ยวขออนุญาต
ขออนุญาตเลือก
เลือกรูปที่ชนะ
อะไรดีนะอ่ะอันนี้เหมือนกัน
อ่ะความเห็นตรงกัน รูปที่ชนะนะคะ ขออนุญาตตัดสินให้กับ
เขาได้แล้วแหละ คือ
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 สรุปคะแนนสำหรับการแข่งขันที่สวนน้ำนะครับ ทีมที่ได้คะแนนมากที่สุดนั่นก็คือ ทีมของท็อป สิบ สุภกรเสาคอโอ้โห ปิงนัทป๊อบและท็อป สิบ ได้ไป สิบหก คะแนนนั่นเองครับ รองลงมานะครับนั่นก็คือทีมตัวจี๊ดนะครับ ผู้พลไมเคิลและลีครับ ได้ไป หก คะแนน และลำดับสุดท้ายว้ายทีม Way of Water พาเวลสายลับเบนและกาฟิลได้ไป ห้า คะแนน <laughs> เรียกได้ว่า สอง ทีมสุดท้ายเนี่ยคะแนนเฉียดกันจริง ๆ เลยนะเนี่ย
สำหรับผู้ที่แพ้เราก็จะมีบทลงโทษให้สำหรับทีมที่แพ้ก็คือ เดี๋ยวหลังจากนี้พวกเราก็จะสั่งอาหารกันมา แล้วทีมที่แพ้ ก็ต้องรับบท ชีเสิร์ฟ ทีมที่แพ้ก็ต้องรับบทชีเสิร์ฟก็คือต้องคอยเสิร์ฟอาหารแล้วก็ดูแลพวกเรา
เราวิวแต่รับเราเพื่อนเพื่อนพี่น้องรักกัน เพื่อนรักกัน
ไม่แต่ว่าก็คือกติกาคือไม่ได้อีสนะ ไม่ได้อีสนะ
อ๋อ
ทีมเนี้ย จะไม่ได้อีส
แล้วเหรอถ้ามา ไม่ได้กิน
เฮ้ย
ไม่มาทะเลไม่ได้กินเลยป่ะ
กาฟิวงองแงเงินนะวันนี้
เจอแล้วแพ้ไปรับบท
โนพี่หิวแล้วเร็ว
เร็วชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
โถโถโถน่าสงสารหนุ่มๆทีมนี้จริงๆนะหิวก็หิวยังจะแพ้อีกไม่ได้กินอีก เอ้าจะต้องเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารให้กับเพื่อนๆอีก <laughs> ทนไว้ก่อนนะ อดทนไว้ก่อน ค่อยๆ ไปอ้อนขอชิมจากเพื่อนๆเอาแทนแล้วกันเนอะแต่ดูอาหารแล้วน่ากินจริง ๆ ครับเนี่ย ท้องเริ่มจะร้องตามด้วย เอากาฟิลครับทำไมดูชำนาญขนาดนั้นครับเนี่ยโชว์ลีลาการเสิร์ฟได้ประทับใจจริง ๆ เพื่อนๆยิ้มชอบใจกันใหญ่เลยอ้าวงั้นก็รีบเสิร์ฟเข้าแล้วกันเนอะ พาเวลสายลับก็ถือกุ้งจานใหญ่มาครับ โอ้โห จะอดใจไหวยังไงครับเนี่ย แน่ๆเบนซ์จะแอบชิมขอชิมกันก่อนเลยเหรอครับ ไม่ได้นะครับต้องเสิร์ฟก่อนจ้า
พาเวลเมื่อกี้ลูกค้าคนนี้เขาบอกว่ารบกวนแกะกุ้ง
แกะกุ้งได้เลยครับได้
พูดแล้วนะว่าใบแล้วนะว่าให้ทำดีๆนะถ้าเสิร์ฟไม่ดีนี่มีผลต่อ
สดมาก
ร้านสดมากลองชิมเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมให้ก่อนนะครับ
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ้า เอ้า
เอ้า
เอ้า
โอเคสดไหม
สดมาก
เอาคืนใส่ตัวไปใส่ตัวแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าเลย
อ่ะคุณลองชิมกุ้ง คุณนัท
อุ้ยเขาแก่แล้วป้อนด้วยบริการป้อนด้วยอ่ะ
ชิมกุ้งครับชิมกุ้ง สด ร้านเราสดมาก
อ่ะเรา
ดีครับดี
เสร็จแล้วเราก็ต้องขอเชิญเด็กเสิร์ฟทุกคนไปนั่งประจำที่ก่อน
คือนวดพอแล้วใช่ไหมครับ
นวดนวด
อันนี้มาเป็น feel
เดี๋ยวเสร็จแป๊บนึงนะฮะ
ทางนี้เลยก็
ดีมาก
โอ้ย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 
ดีครับดีดี
บริการดีมากเด็กเสิร์ฟร้านนี้บริการดีมาก
ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ มาชลบุรีเนี่ยก็ต้องกินอาหารทะเลกัน ดูแต่ละคนกินแล้วครับ โอ้ยอดหิวตามด้วยไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนี่พาเวลยังไงแซ่บไหมตัดมาที่สายลับและเบนนะครับก็เพื่อนๆไม่ได้เลือกให้กินนะเนาะโอ้ยก็ต้องกินเท่าที่เขาให้มาเศร้าใจจริงๆ ส่วนคนอื่นๆนะฮะโอ้โหกินอร่อยเต็มปากเต็มคำอร่อยก็สุดๆโอ้ดูผู้ของเราสิครับ แบบนี้เขาเรียกอร่อยขั้นสุดจ้า ปิงของเรานี่มีน้ำใจกับน้องๆจริงๆครับแอบป้อนปูเนื้อแน่นๆนะครับให้กับเบนซ์ได้ลองชิมสักหน่อยโอ้โหนี่พาเวลครับก็รีบวิ่งมาป้อนข้าวผัดให้กับสายลับกลัวจะหิวจนเป็นลมไปซะก่อนโถรักกันจริงๆ
และแล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายครับ
ว้าว
ชื่อเกมว่าใจสั่งมาครับเราจะมีขวดโหลที่มีชื่อทุกคนใส่ลงไป
ครับ
แล้วคนที่หยิบขึ้นมาได้ใครสามารถสั่งให้คนนั้นอ่ะทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเต้นหรือกระโดดร้องเตะร้องเพลงได้หมดเลยแล้วแต่ใจสั่งมาใจสั่งมาแล้วแต่เลย
ขออย่างเดียวเลยขออย่าสายลับเบ้นหยิบเจอไมเคิลเนี่ยขอเลยเอากูหนักแน่นอน
แล้วถ้าถ้าเราไม่ทำ
แล้วถ้าไม่ทำนี่มีอะไรไหม
ถ้าไม่ทำมีบทลงโทษไหมครับ
ลบเลยลบ
อ๋อติดลบ
ห้า
ติดลบ
ลบสอง
ลบสอง
ถ้าไม่ทำลบสอง
ซึ่งคนแรกที่ได้จับนะครับเราจะให้ผู้ชนะที่เป็น เอ็ม วี พี ในการนำทีมนะครับนั่นคือพี่นัทนั่นเองในการ เปิดประเดิมก่อนเลยว่าจะหยิบได้ใคร
เอาเลย
คนแรกจะจับได้ใคร
พี่นัทเอาไมเคิลไปเลยครับ
ไม่ต้องไมเคิลอะค่าจอง
ไมเคิลอยู่ทางนี้
โลกเหรอ
ว้าย
ว้ายม้วนกลับม้วนกลับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไอโบอยู่ไหนม้วนกลับ
อุ้ยพาเวล
โอ้ย พี่นัทอย่าแรงนะ ผมเชื่อใจเขาว่าเขาเป็นคนดีเขาแบบจิตใจแบบดีเพราะว่าตอนนั้นที่เราไปอะไรนะ
นี่พูด
เอ้าเราไปนั่งสมาธิด้วยกันมาแล้ว
เราอยู่เราอยู่ทีมเดียวกันให้พาเวลโพสต์รูปฉันลง ไอ จี
ว้าว
แล้วก็ใส่เพลง This is me ด้วย
ว้าว อ่ะได้อันนี้ได้อันนี้ได้ วันไหน
รอ on air
วัน on air ไหม
รอ on air
อ๋อ
on air เสร็จปุ๊บ
ก็โพสเลย
อ่ะคุณกำลังดูอยู่ผมลงแล้วครับ เบา What พี่นัทพี่นัท
โอ้โลยังไง Take your time
โพสต์รูปผมแบบเซ็กซี่เลยนะแบบเซ็กซี่เลย แล้วก็ใส่เพลง Take Your Time โอเค โอเคนี่เลิศอันนี้เลิศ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 อ่ะน้องภูแล้วกันอยู่ข้างๆผมอ่ะ
อ่าได้
เฮ้ยนี่ดีอ่ะ
บังเอิญแบบนี้พอดี
ภูภูจับไมเคิลอ่ะ
ตัวแรกขึ้นต้นด้วยตัววิตัวพีว่ะป๊อป พี่ป๊อปเหรอ
โดนหักคะแนนอ่ะ
เต้นเพลงผมโชว์ตรงนี้
อ่า
ได้แต่อาจจะไม่เป๊ะ
อ่าได้ไม่เป็นไร
ผมไม่ยอมเสียคะแนน
เอ
ออยู่แล้ว
สามสองหนึ่งในว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่ทำไมอยู่ข้างเธอในใครที่ทำให้ละเมอ ทำให้เธอยิ้มมาหน่อย
ในว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายแต่ทำไมอยู่ข้างเธอในใครที่ทำให้ละเมอ เธอเป็นเธอยิ้มมาหน่อย
ถือว่าทำดี
มันต้องได้ตัว พี อีกแล้ว
พี โอ
พี่โพด
แล้ว
วิดพื้นยี่สิบซิทอัพยี่สิบ
ง่ายนะ
เอาตายนี้เลยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ฟิตอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ยอมยอมเสียคะแนน
ไม่ยอมเสียอยู่แล้วครับผมคะแนนมีค่าเพราะผมหาได้น้อยมาก
หนึ่งสองสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
พื้นสิบ
ซิทอัพซิทอัพยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
แปดสองที่เก้ายี่สิบ
ถือว่าออกกำลังกายยามดึก
ฮะ
พ้นหยิบไม่ขึ้น
แน่ใจ
เฮ้ยไม่ต้องพูดไป
มามันเด้งขึ้นมือมา
อุ้ย
ใช่ขอหนักๆขอหนัก
ผมจะให้พี่สายเนี่ยเคี้ยวกระเทียมสองเม็ดไปจูบกับพี่พลไปจูบกับพี่พล
ว้า
เดี๋ยว